ท่ามกลางตลาดสดในยามเช้า หญิงสาวลูกเจ้าของร้านทองผู้มีฐานะดี แต่งกายด้วยชุดเรียบร้อยสะอาดตา มักจะเดินลัดเลาะตามตลาดบ่อยครั้งโดยที่ไม่มีใครรู้จริงๆว่า เธอแอบมองผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสมศักดิ์ คนเก็บเงินกู้ผู้มีนิสัยห่ามหน้าตาบึ้งตึง จนชาวบ้านพากันขยาด เมื่อความลับรั่วไหล ความตึงเครียดในบ้านก็บังเกิดขึ้น บรรยากาศยามบ่ายในบ้านทรงไทยหลังใหญ่ กลิ่นธูปหอมยังไม่ทันจาง แม่ของนิภาก็เปิดประเด็นอย่างไม่อ้อมค้อม แม่ถามจริงๆเถอะ ลูกไปยุ่งอะไรกับไอ้สมศักดิ์มัน หนูไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยนะคะแม่ แค่คุยกันบ้างเฉยๆเองค่ะ คุยกันทุกวัน เธอเดินตามเขาทุกตลาดแบบนั้นเขาเรียกว่าคุยกันเฉยๆอย่างนั้นเหรอ แม่ก็พูดเกินไปค่ะ หนูแค่ชอบเขา หนูว่าเขาก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่ทุกคนพูดนะคะ เขาข่มขู่ชาวบ้าน ตะโกนด่าคนแก่ต่อหน้าคนอื่นทั้งตลาด ลูกยังจะมาบอกอีกเหรอว่าเขาไม่เลว แหมแม่ แม่ก็รู้แค่คนอื่นที่พูด แต่แม่ไม่เห็นเขาตอนที่เวลาเขาอยู่กับหนูไงคะ เขาอ่อนโยนมากเลยนะ หนูว่านะ ผู้ชายแบบเนี้ยก็อาจจะโกรธคนอื่น แต่เขาว่าจะรักเมียของเขามากก็ได้นะคะ นั่นแหละ ก็ลูกคิดแบบนี้ไง ถ้าเขาโมโหลูกขึ้นมาล่ะ ถ้าเขาตบลูกเหมือนที่เขาขู่คนในตลาดล่ะ แต่แม่ก็ไม่เคยรู้นะคะว่าเขามีเหตุผลอะไร ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น แม่เอาแต่ฟังคนอื่นไง แล้วก็ไปตัดสินเขา แม่ไม่อยากให้ลูกร้องไห้ในอนาคตเพราะรักคนผิดนะ คนที่มีแต่ความรุนแรงแบบนั้นน่ะ มันไม่เหมาะกับลูกเลยนะ นิภาก็นิ่งไปเล็กน้อย ดวงตาก็เริ่มแดงก่ำด้วยความโกรธแล้วก็ปนเสียใจ เธอหันหน้าหนี เดินขึ้นห้อง ปล่อยให้แม่ยืนนิ่งอยู่กลางบ้าน ส่วนแม่นั้นใจก็เจ็บปวด แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของลูกได้ เช้าของอีกวันในตลาดสดก็ยังคึกคืนด้วยเสียงคนที่ขายของตะโกนเรียกลูกค้า เสียงปลาสดกระแทกเขียงดังปักปัก แล้วก็กลิ่นแกงร้อนๆจากร้านข้าวแกงลอยคุ้งไปทั่ว ท่ามกลางบรรยากาศเหล่านั้น กลุ่มแม่ค้าหน้าตลาดก็จับกลุ่มคุยกันอยู่ที่ข้างรถเข็นผัก ซุบซิบกันอย่างออกรสออกชาติ ขณะที่สายตาก็เหลือบไปมองหญิงสาวคนหนึ่ง นั่นก็คือนิภา ที่กำลังเดินยิ้มหวานไปทางมุมตลาด ซึ่งสมศักดิ์นั้นก็ยืนรออยู่ด้วยท่าทีที่สุภาพ ซึ่งไม่เหมือนตอนที่เขาเดินขึงขังทวงหนี้อย่างน่ากลัว เสียงแม่ค้าคนหนึ่งก็กระซิบดังขึ้น นั่นไงนั่นไง มาจริงๆด้วยลูกคนนายห้างทอง มานัดกันทุกวันจริงๆด้วยนะ แม่ค้าคนที่สองก็พูดเย้ยหยัน ฉันละงงจริงๆเลยไม่รู้ว่าหลงอะไรนักหนา ไอ้สมศักดิ์มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรนะ ทวงหนี้ด่าเขาไปทั่ว นี่เชื่อไหม วันนั้นฉันเห็นมันตะโกนใส่ยายช้อยที่ตลาดนะ ลั่นเลย นี่อย่างก็หมาบ้า แต่พออยู่กับแม่หญิงสาวคนนี้นะ เหมือนแมวเชื่องๆเลยเนาะ เออ แต่ถึงจะเชื่องยังไงก็เถอะ ลูกเจ้าของห้างทองนะ จะมาเกี่ยวอะไรกับเด็กตลาดแบบนี้ มันเสียราคานะสิ เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นพร้อมกับสายตาที่เสียดสีที่หันมาทางนิภา ในขณะเดียวกัน แม่ของนิภาคุณหญิงพินิจที่บังเอิญเดินมาเลือกผักในเวลาเดียวกัน ก็ได้ยินทุกถ้อยคำที่ถากถางอย่างชัดเจน สีหน้าของเธอเปลี่ยนทันที จากสงบนิ่งกลายเป็นเครียดจัด ดวงตาที่คมกริบก็กวาดตามองกลุ่มแม่ค้าอย่างตำหนิ อ้าว คุณหญิงมาพอดีเลย แวะคุยก่อนสิคะ แม่ของนิภาก็ตอบแบบเย็นเฉียบ ไม่ล่ะ ฉันมาซื้อของ ไม่ได้มาฟังคนปากพล่อยพูดถึงลูกฉัน จากนั้นเธอก็ปลายตามองไปทางนิภาที่กำลังหัวเราะเบาๆกับสมศักดิ์ที่แผงปลา ก่อนที่จะหันหลังกลับไปอย่างเก็บอารมณ์ไม่อยู่ ในใจของเธอก็เดือดพล่าน ไม่ใช่แค่เพราะนิภาที่ไม่เชื่อฟัง แต่เป็นเพราะลูกสาวของเธอกำลังกลายเป็นข้อหัวเราะเยาะเย้ยของคนทั้งตลาด บ่ายในวันนั้นแสงแดดยามบ่ายก็ร้อนพอๆกับอารมณ์ของคุณหญิงพินิจที่กลับมาถึงบ้านก่อนลูกสาว พร้อมกับพายุในใจที่กำลังจะพุ่งใส่เป้าหมายนั่นก็คือนิภา ทันทีที่ประตูเปิดออก และนิภาก็ก้าวเข้ามาในบ้าน ยังไม่ทันที่จะได้วางกระเป๋า คุณหญิงพินิจก็เดินเข้ามาเผชิญหน้าด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด กลับมาจนได้เหรอ ไปนั่งยิ้มระรื่นอยู่กับมันสนุกมากใช่ไหม แม่ หนูแค่ไปเดินตลาดนะคะ อย่ามาโกหก แม่ไปตลาดมา แม่ได้ยินชาวบ้านซุบซิบกันหมดละ ลูกไปนั่งหัวเราะกับไอ้สมศักดิ์นั่นต่อหน้าทั้งคนตลาด แม่คะ ก็หนูชอบเขาจริงๆ แล้วเขาก็ชอบหนูด้วย หนูรู้ว่าเขาว่าไม่ใช่คนดีในสายตาคนอื่น แต่กับหนูน่ะเขาอ่อนโยนมากนะคะ แม่ไม่เข้าใจเลยอะแม่ไม่เข้าใจลูกอย่างนั้นเหรอ แม่อับอายจะตายอยู่แล้ว มีลูกเป็นผู้ดีมีการศึกษา แต่กลับไปคบกับคนที่ทวงหนี้ปากจัดแบบนั้น แม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ความรักน่ะมันไม่เลือกหรอกนะคะแม่ หนูไม่ได้รักเขาเพราะว่าเขารวยหรือว่าจน หนูรักเขาเพราะว่าเขาดีกับหนูนะคะ ก็แม่ไม่เห็นตอนที่เขาอยู่กับหนู แม่ถึงได้ตัดสินเขาแบบนี้ไงคะ พอได้ละ อย่ามาอ้างอะไรกันให้มากมาย ความรักไม่ใช่ข้ออ้างที่จะให้ลูกไปทำตัวต่ำที่ควรจะเป็น ต่ำตรงไหนคะแม่ หนูแค่รักคนที่แม่ไม่ชอบ หนูผิดมากเลยเหรอ ใช่ ผิดมาก และแม่ก็จะบอกให้ชัดๆนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ห้ามไปเจอมันเด็ดขาด ถ้าแม่เห็นอีก อย่าหาว่าแม่ใจร้ายก็แล้วกัน นิภาก็เงียบ แต่เธอก็ยังยืนนิ่งไม่ยอมถอย ถ้าหนูจะเลือกรักเขา หนูต้องเสียคุณแม่ไปเลยเหรอคะ ถ้าจะเลือกรักมันมากกว่าแม่ก็เชิญ แต่อย่ากลับมาร้องขออะไรจากแม่อีกก็แล้วกัน บรรยากาศก็เงียบงันทันที ราวกับหัวใจของทุกคนหยุดลง แม่หันหลังเดินจากไป ทิ้งนิภาไว้กับความรู้สึกปั่นป่วนระหว่างความรักกับครอบครัว ในเย็นวันหนึ่งที่ใต้ต้นโพข้างตลาดที่มุมเงียบ ไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมา นิภานั่งอยู่บนม้านั่งไม้ซีดๆข้างตัวเธอก็คือสมศักดิ์ที่ทำงานมาทั้งวัน มือของเขาก็ยังคงมีรอยคราบหมึกจากใบทวงหนี้ แต่สีหน้ากลับอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง แม่ไม่ยินดีเลยน่ะ แม่ว่าเราไม่เหมาะสมกัน หนูคิดว่าบางทีเราต้องหยุดไปแค่นี้ก่อนนะคะ สมศักดิ์ก็นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนหายใจเบาๆ แล้วก็หันมาสบตาเธอด้วยสายตาที่จริงจัง ฟังพี่หน่อยเถอะ อาชีพพี่เนี่ยมันต้องดุดันนะ ต้องแข็ง เพราะไม่อย่างนั้นนะคนมันก็ไม่กลัว ไม่จ่ายหนี้พี่ก็ไม่มีทางรอดนะ แต่นั่นแหละค่ะที่แม่กลัว แม่เขากลัวว่าพี่เนี่ยจะใช้ความรุนแรงกับหนูเหมือนกับที่ทำกับชาวบ้านไงคะ สมศักดิ์ค่อยๆเอื้อมมือไปแตะมือเธออย่างระมัดระวัง พี่สาบานได้นะ ความรักที่พี่มีเนี่ย ไม่มีทางแตะต้องเธอด้วยความรุนแรงเด็ดขาด พี่ไม่ใช่คนดีนัก แต่กับนิภาพี่อ่อนโยนที่สุด พี่รักนิภานะ นิภาก็เงียบไป สายตาของเธอหลุบต่ำ แต่น้ำเสียงของสมศักดิ์ก็อ่อนโยนจนทำให้เธอต้องอ่อนลง เธอเคยเห็นเขาตะคอกใส่คนทั้งตลาด แต่ไม่เคยเลยที่เขาจะพูดกับใครแบบนี้ แล้วถ้าวันหนึ่งพี่โมโหหนูล่ะคะ สมศักดิ์ก็ขยับเข้ามาใกล้เล็กน้อย สายตาก็แน่วแน่ ถ้าพี่ทำร้ายนิภาเหมือนที่พี่เคยทำกับชาวบ้าน พี่จะยอมเดินออกไปจากชีวิตของเธอเองนะ คำพูดนั้นทำให้นิภารู้สึกว่าเธอได้รับคำยืนยันที่เธอต้องการ เสียงซุบซิบในตลาด แม่ที่โกรธและคำขู่ต่างๆจากครอบครัว ดูเหมือนจะเบาบางลงทันทีเมื่อเธอได้ยินประโยคนั้น เธอยิ้มบางๆ ก่อนค่อยๆพยักหน้าอย่างลังเล แต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึก ในเช้าวันหนึ่งในเดือนเมษา แสงแดดก็แรงจ้า แต่ภายในบ้านหลังใหญ่ของครอบครัวนิภากลับเย็นยะเยือกด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียด แม่ของนิภายืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น สีหน้าก็ไม่สู้ดีนัก ดวงตาก็เต็มไปด้วยความสงสัยและขุ่นเคือง มองลูกสาวที่เพิ่งเดินมาจากบ้าน พร้อมกับเสื้อตัวโคร่งกับกางเกงหลวมๆ นิภา มานี่หน่อยสิ แม่มีเรื่องจะถามนะ นิภาก็ชะงักเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินเข้ามานั่งที่โซฟา ช่วงนี้เธอดูกินเก่งนะ แล้วก็ดูแต่งตัวแบบนั้น มีอะไรที่แม่ต้องควรรู้หรือเปล่า นิภาก็หลบสายตาทันที ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ หนูแค่อยากแต่งตัวสบายๆนะคะ จากนั้นแม่ของเธอก็เดินเข้าไปใกล้กว่านั้น แล้วก็พูดด้วยเสียงเย็นลงจนแสบหู แล้วที่กินของเปรี้ยวอยู่ทุกวัน นั่งยิ้มอยู่คนเดียว แล้วอยู่ดีๆก็มีน้ำมีนวลขึ้นมา นี่คือเรื่องบังเอิญอย่างนั้นเหรอ นิภาก็เงียบไป น้ำตาคลอเบ้าก่อนที่จะตัดสินใจพูดเสียงเบาๆ แม่คะ หนูท้องค่ะ เพียงแค่นั้นความเงียบในห้องก็แตกกระจาย นี่แกท้องกับใคร อย่าบอกนะว่าก็ไอ้สมศักดิ์ นิภาก็พยักหน้าช้าๆ เสียงสะอื้นก็เริ่มดังขึ้น แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ายุ่งกับมัน แกยังจะดื้ออีก แกทำให้บ้านเราอับอายขนาดนี้เชียวเหรอ แกเป็นลูกเจ้าของร้านทอง ไม่ใช่คนเก็บเงินกู้ ไม่ใช่เด็กหัวตลาด แม่ก็เดินวนไปวนมาราวกับว่าไม่รู้จะจัดการกับอารมณ์ตัวเองอย่างไร มือกำชายผ้าแน่น ดวงตานี่แดงก่ำเต็มที่ แกคิดที่จะมีหลานให้แม่จากคนสารเลวอย่างนั้นเหรอ แม่รับไม่ได้ แกจะทำลายชื่อเสียงบ้านหลังนี้เพราะอารมณ์ชั่ววูบของแกใช่ไหม นิภา แกตอบมาสิ แม่คะ หนูรักเขาค่ะ หนูเชื่อว่าเขาก็จะไม่ทำร้ายหนู เขาอ่อนโยนกับหนูมากเลยนะคะแม่ พอได้ละ อย่ามาพูดถึงมันอีก ถ้าแกอยากจะมีลูกกับไอ้คนอย่างนั้นก็ไปอยู่กับมัน บ้านนี้ไม่ต้อนรับคนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี แม่ของเธอเสียงดังก้องจนคนในบ้านต่างหยุดนิ่ง จากนั้นแม่ก็ยื่นมือชี้ไปที่ประตู ไป เก็บข้าวของแล้วออกไปเลยนิภา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม่ไม่มีลูกคนที่ชื่อนิภาอีกแล้ว นิภาน้ำตาไหลพราก ยกมือไหว้แม่ทั้งที่ร่างสั่นสะท้าน ก่อนที่จะเดินขึ้นห้อง หอบเสื้อผ้ากับข้าวของที่จำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้นใส่กระเป๋า แล้วก็เดินออกจากบ้านที่เคยอบอุ่นโดยที่ไม่หันกลับไปมอง เสียงปิดประตูดังกึก แม่ก็ยังคงยืนนิ่ง น้ำตาซึมเต็มขอบตา แต่ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความโกรธปนเสียใจ ในช่วงการย้ายเข้ามาอยู่กับสมศักดิ์ นิภาก็รู้สึกโล่งใจ เธอกอดกระเป๋าผ้าใบเล็กไว้แน่นขณะที่เดินเข้าไปในห้องเช่าเล็กๆ ซึ่งมีเพียงเตียงพับ โต๊ะไม้เก่า และพัดลมเสียงดังตัวหนึ่ง สมศักดิ์เปิดประตูให้เธอเข้าไปอย่างเต็มใจ ยิ้มบางๆ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่ม ไม่ต้องกลัวนะ อยู่กับพี่นี่แหละ เดี๋ยวพี่จะดูแลเอง ถึงห้องมันจะแคบไปหน่อย แต่เราก็มีกันและกันก็พอแล้วล่ะ คำพูดนั้นทำให้นิภารู้สึกอบอุ่น เหมือนมีใครสักคนให้พึ่งพิงในวันที่เธอไม่มีแม้แต่บ้านจะกลับ ในช่วงแรกนิภาก็อยู่แต่ในห้อง คอยจัดของ ทำความสะอาด และเฝ้ารอสมศักดิ์กลับจากตลาดทุกวัน เธอพยายามที่จะเติมเต็มหน้าที่ของตนในฐานะคนรัก และว่าที่แม่ของลูก และความไม่คุ้นชินกับชีวิตแบบนี้ วันหนึ่ง ขณะที่สมศักดิ์กำลังถอดรองเท้าเข้าห้อง เขาก็พูดขึ้นมาในขณะที่นั่งถอนหายใจบนเตียง นิภา ช่วงนี้ของแพงนะ แถมรายได้ก็ไม่ค่อยแน่นอนด้วยอ่ะ พี่ว่าเธอลองหางานทำบ้างก็ดีนะ อย่างน้อยอ่ะก็พอได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟ ค่ากับข้าวได้นิดหน่อย นิภาก็ทำเสียงลังเล แต่หนูไม่เคยทำงานเลยอะค่ะพี่สมศักดิ์ หนูไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหน แล้วหนูจะทำอะไรได้ล่ะคะ เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะนิภา คนก็หาเงินกันในโลกออนไลน์เยอะแยะ ขายของมือสองยังได้เลยอะเธอก็หัดขายบ้างสิ จะอยู่เฉยๆไปวันๆแบบนี้มันก็ไม่ไหวหรอก นิภาก็เงียบไป ใจก็รู้สึกจุกกับน้ำเสียงนั้น แต่ก็พยายามที่จะเข้าใจ เธอก็ยิ้มฝืนๆและพยักหน้าช้าๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูจะลองขายเสื้อผ้าออนไลน์ดูก็ได้ค่ะ หนูเคยเห็นแม่ค้าคนอื่นมาขายอยู่ที่หน้าร้านทองนะคะ บางอย่างก็น่าจะพอทำได้ สมศักดิ์ก็พยักหน้าเบาๆ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสไลด์จอ ดูเหมือนจะพอใจกับสิ่งที่เธอยอมรับฟัง นิภาในคืนนั้นก็นอนตาค้างพลิกตัวไปพลิกตัวมา เธอรู้สึกถึงโลกใหม่ที่ไม่มีใครช่วยชี้นำเหมือนเมื่อก่อน เธอเริ่มที่จะค้นหาใน YouTube เริ่มต้นคำว่าขายของออนไลน์ยังไง ในมือถือราคาถูกที่สมศักดิ์ให้ใช้แทนเครื่องเดิมที่โดนแม่ยึดเอาไว้ แม้จะยังไม่รู้แน่ว่าชีวิตจะพาเธอไปทางไหน แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอต้องลอง ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง เพราะนี่คือไม่ใช่บ้านหลังเดิมอีกแล้ว เสียงประตูห้องเช่าเปิดขึ้นในช่วงเย็น สมศักดิ์ก็เดินเข้ามาพร้อมกับเหงื่อที่ชุ่มใบหน้า เขาถอดรองเท้าด้วยท่าทางที่หงุดหงิด เมื่อสายตากวาดไปที่ห้องที่เต็มไปด้วยถุงผ้า เสื้อผ้ามือสองกองเต็มตามมุมห้อง พัดลมที่เคยวางอย่างเป็นระเบียบก็ถูกเบียดไปไว้อยู่ข้างผนัง และที่พื้นกลางห้องก็ยังมีเสื้อผ้าที่นิภาคัดเอาไว้ รอไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้ สมศักดิ์ก็เสียงเข้มขึ้นมาทันที นี่เหมือนบ้านหรือว่าโกดังกันแน่วะเนี่ย เดินแทบไม่มีที่เหยียบเลยอะข้าวของอะไรวางระเกะระกะไปหมด นิภาที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นกำลังจดจ่ออยู่ที่หน้าโทรศัพท์ พยายามที่จะตอบแชทลูกค้าก็หันมาด้วยใบหน้าที่อิดโรย น้ำเสียงของนิภาก็ดูอ่อนแรงซะเหลือเกิน คือว่าหนูกำลังจะเก็บพอดีเลยค่ะ พอดีว่าวันนี้เหนื่อยมากเลย แถมลูกก็ถีบบ่อยด้วย ปวดหลังไปหมดเลย สมศักดิ์ก็ตวัดสายตาทันที เหนื่อยเหรอ แค่นั่งขายของในมือถือยังเหนื่อย แล้วเมื่อไหร่จะได้เรื่องได้ราวล่ะ ของพวกนี้มันขายได้จริงหรือเปล่า หรือแค่ซื้อมากองไว้ให้มันรกห้องไปวันๆ มันก็มีลูกค้าบ้างนะคะ บางวันก็ไม่มี แต่หนูก็พยายามที่จะไลฟ์สดทุกวันเลยนะพี่สมศักดิ์ หนูพยายามแล้วจริงๆนะคะ พยายามแล้วผลลัพธ์มันก็ต้องเห็นนะสิ ไม่ใช่มานั่งไลฟ์ขายของไม่ได้อะไรเลย แล้วของพวกเนี้ยกูเดินเข้าตลาดยังถูกกว่าอีก พี่คะ หนูไม่เคยทำงานมาก่อน หนูเรียนจบมาก็อยู่แต่ในร้านทอง ช่วยแม่ขายเฉยๆ หนูก็พยายามที่จะเรียนรู้แบบที่พี่สมศักดิ์บอกไง อย่าดุหนูแบบนี้เลยนะคะ สมศักดิ์ก็ถอนหายใจเสียงดังก่อนที่จะเดินปึ้งปังเข้าไปที่เตียง ถ้าอยากอยู่ด้วยกันน่ะก็ช่วยให้มันดูมีอนาคตหน่อยเถอะ ไม่ใช่เอาแต่เหนื่อยแล้วก็มานั่งร้องไห้ แบบนี้จะเลี้ยงลูกยังไงกัน นิภาก็นิ่งไป คำพูดนั้นมันแทงใจดำซะเหลือเกิน เธอก้มลงเช็ดน้ำตาอย่างเงียบๆ เธอรู้ว่าไม่มีที่ให้ถอยกลับไปอีกแล้ว บรรยากาศในห้องเช่าก็เต็มไปด้วยความอึดอัด เงียบงันและความเหนื่อยล้า เสียงพัดลมก็ยังคงหมุนอยู่ แต่ลมหายใจของเธอนั้นกำลังสะดุด ในช่วงเช้าวันนั้นก่อนที่สมศักดิ์จะออกไปทำงานทวงเงินจากลูกหนี้ในตลาดสด พร้อมกับพ่นบุหรี่ควันออกมาทางหน้าต่าง แล้วก็หันกลับไปพูดกับนิภาที่กำลังนั่งพับผ้าอยู่ข้างเตียง นี่นะ ถ้ายังขายของไม่ออกอีกแล้วก็ลองไปขอเงินแม่เธอมาหมุนเวียนมั่งสิ อย่างน้อยก็เป็นลูกแท้ๆนี่นา เขาจะใจแข็งไม่ให้ได้ยังไงล่ะ นิภาก็ชะงักมองหน้าเขาด้วยแววตาที่เศร้า แม่หนูไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะพี่สมศักดิ์ เขาเด็ดขาดมาก และแม่ก็ยังรับหนูกลับไม่ได้ หนูทำผิดต่อแม่นะคะ แม่เขาไม่มองว่าเราคู่ควรกันหรอก คำพูดนั้นทำให้สมศักดิ์ตีหน้าขรึมทันที เขาขบกรามแน่นสูดลมหายใจแรงแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ามึงไม่แคร์หลานในท้องเลยอะดิ ไอ้คนแบบนี้น่ะเหรอที่เรียกว่าผู้ใหญ่ ใช้ไม่ได้ละเว้ย มีแต่หัวสูงอคติไม่คิดถึงหัวอกลูกเลย นิภาก็หน้าเปลี่ยนทันที น้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนจะก้าวข้ามเส้นที่เธอรับไม่ได้ พูดแบบนี้กับแม่หนูไม่ได้นะ ยังไงก็คือแม่ของหนูอ่ะ หนูเข้าใจว่าแม่โกรธ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพี่สมศักดิ์จะพูดให้แม่หนูเสียหายแบบนี้นะคะ ก็แล้วไงอ่ะ อย่ามาพูดสอนกูนะ กูพูดเรื่องจริง กูทนไม่ได้แหละไอ้ผู้ใหญ่เสือกมาดูถูกกูเนี่ย ทั้งๆที่กูก็เลี้ยงลูกมันอยู่เนี่ย นิภาก็ลุกขึ้นทันที หัวใจของเขาเต้นอย่างแรง ความกลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้น แต่เธอก็กั้นน้ำตาเอาไว้ อย่าทำแบบนี้กับหนูเลยพี่สมศักดิ์ อย่าทำเหมือนกับที่คนอื่นเขาพูดกันเลยค่ะ หนูรักพี่สมศักดิ์เพราะหนูเชื่อว่าจะไม่โดนแบบนั้น แต่คำพูดของเธอกลับกลายเป็นเชื้อไฟ สมศักดิ์ตบถุงผ้าในมือของเธอหล่นกระจาย ก่อนที่จะเดินเข้ามาคว้าข้อมือของเธอจนเธอสะดุ้ง อย่ามาเถียงกู ไม่มีใครกล้าเถียงกูทั้งนั้นแหละ เมียก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเว้ย เข้าใจหรือเปล่า เสียงฝ่ามือที่หนากระทบแก้มของเธอดังเพี้ย นิภาก็ล้มลงกับพื้น กุมแก้มทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดทางร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะหัวใจของเธอที่แตกสลาย เธอเคยเชื่อคำพูดของเขาว่าจะไม่มีวันทำร้ายเธอ แต่มาวันนี้เธอรู้แล้วว่าคำสัญญาแค่คำพูด มันไม่สามารถค้ำจุนความจริงอันโหดร้ายได้ ทั้งวันนั้นนิภาก็ไม่ได้แทบนั่งนิ่งเลย เธอเดินวนไปวนมาในห้องเช่าที่อึดอัดราวกับห้องขัง ความคิดเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือต้องหนีต้องออกจากที่นี่ให้ได้ ร่างกายของเธอแม้จะอ่อนล้าจากการตั้งครรภ์ แต่หัวใจของเธอก็ยังคงเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว และก็ห่วงลูกในท้อง เธอคิดถึงแม่ คิดถึงบ้าน คิดถึงวันที่เธอเคยเป็นผู้หญิงที่ได้รับการปกป้อง แต่เธอก็ไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้ สมศักดิ์ได้ล็อกห้องจากด้านนอกเอาไว้ก่อนที่จะออกไปทำงาน เธอพยายามที่จะหาทางปีนออกทางหน้าต่าง แต่สมศักดิ์ก็ได้กลับมาพอดี นี่คิดจะหนีเหรอ น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบ ดวงตาแดงกล่ำเหมือนคนไม่ได้นอน แต่เปล่าเลย มันคือความคลั่ง ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่บิดเบี้ยวจนกลายเป็นปีศาจในร่างคน ฉันจะกลับไปหาแม่ของฉัน ถ้าฉันอยู่ต่อที่นี่ฉันคงตายกับลูกแน่ เพียงคำพูดนั้นสมศักดิ์ก็หน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เขารู้สึกเหมือนดูถูก เหมือนเธอกำลังจะบอกว่าเขาไม่มีค่าพอที่จะเป็นพ่อของลูกในท้อง จากนั้นฝ่ามือแรกก็ตบเข้าไปที่ใบหน้าของเธอเสียงดังเพีย อย่ามาทำปากดีนะ คิดว่าเป็นเมียกูแล้วจะพูดยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ เขาลากเธอไปลงกับพื้น ก่อนที่จะใช้เท้ากระทืบไปที่ท้องของเธออย่างแรง นิภาก็กรีดร้องด้วยเสียงที่แหบพร่า เธอกอดท้องเธอเอาไว้แน่น พยายามที่จะบิดตัวหลบ แต่ก็ไม่พ้น สมศักดิ์เตะเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนคนบ้า เลือดไหลออกมากองที่พื้นผสมกับน้ำตาและก็เสียงร้องครวญคราง สมศักดิ์หยุดเตะเพราะความเหนื่อยหอบไม่ใช่เพราะว่าความสำนึก เมื่อมาถึงตอนเย็นเขาเริ่มรู้สึกกลัว กลัวว่าจะมีคนรู้ กลัวว่าจะมีคนเอาเรื่อง เขาจึงตัดสินใจพาเธอไปโรงพยาบาล โดยอ้างว่าเธอลื่นล้ม นิภาก็นอนแน่นิ่งในเบาะหลังรถเก่าๆ เหมือนตุ๊กตาผ้าที่ถูกขยี้จนแทบไม่เหลือรูปร่างเดิม ดวงตาของเธอปิดลง แต่น้ำตาก็ยังคงเอ่อออกมา เมื่อถึงโรงพยาบาล พยาบาลสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่แขกก็เหลือบตามองเธอแล้วก็สะดุ้งขึ้น นี่มันนิภานี่ ลูกสาวของที่เจ๊ที่ขายทองอ่ะ พี่แขกก็รีบแจ้งกับเจ๊ทันที และเพียงไม่ถึงชั่วโมง หญิงวัยกลางคนที่ใส่ทองเต็มตัวก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่ตกใจ เมื่อเห็นร่างของลูกสาวอยู่บนเตียง ฉีกขาดทั้งร่างแล้วก็วิญญาณ นิภาลูกรัก แม่มาแล้วลูก แม่อยู่นี่นะ เสียงร้องไห้ของแม่ก็ดังก้องไปทั่วห้องฉุกเฉิน เธอกอดลูกสาวของเธอแน่นไม่อยากที่จะปล่อย แม้แพทย์จะพยายามปั๊มหัวใจ แต่สุดท้ายเสียงเครื่อง EKG ก็กลายเป็นเส้นตรง นิภาสิ้นใจพร้อมกับลูกในท้องของเธอ แม่ของเธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาไม่หยุด ร้องไห้อย่างคนเหมือนหัวใจแตกสลายไปทั้งดวง ไม่เคยคิดเลยว่า ลูกสาวที่ออกจากบ้านไปเพราะด้วยความรัก ไม่เคยคิดเลยว่าลูกสาวที่ออกจากบ้านไปเพราะความรัก จะกลายเป็นวันเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่เธอไม่มีวันลืม
ถ้าเราจะไปอยู่กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะต้องดูให้ดี อย่างน้อยเราก็ต้องมีที่ปรึกษาพี่บุ้งพูดกันง่ายๆเลยนะคะว่าพี่บุ้งอาจจะหัวโบราณนิดนึง ถ้าพี่บุ้งมีความรักเนี่ยพี่บุ้งจะปรึกษาครอบครัวนะคะ คือพ่อแม่เรานี่แหละเป็นสารตั้งต้นที่ดีเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ต้องดูกันดีๆนะคะ